ว่าท่านได้หาเห็ดเลยรถติดลมแล้วพี่น้อง เบิ่งทางติล่ะ บ่ทันได้ฮอดป่าเห็ดเลย เอา เอา เอา
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องไปหาเห็ด ต้องขออภัยในเสียงลมนะคะ กำลังขับรถไปหาเห็ดนะคะ ไปหาเห็ด
ทางบ่ทันแล้ว ก็ฝังหลักไว้บ้าง แต่ว่าก็ฝังหลักไว้บ้าง
เขาก็ฝังหลักไว้ก่อนละเนาะ ด้านหน้า
หลักไว้ก่อน
มา สามคนนะคะ สามคน เสื้อสีฟ้านั้นเป็นน้องสะใภ้นะคะ เป็นแม่ของน้องตุ๊ น้องตุ๊ มาหาเด้อ ไปหาเห็ด โดนๆ ได้มาหาเทื่อ เพิ่นคิดว่าอยาก เพิ่นเลยมาหา ฝนมันกำลังลง มันสิออกบ่นอนบ่ทันค่ะ จั่งใด๋เฮาก็ต้องไปหาเบิ่งก่อนค่ะ มีบ่มีเฮาก็ต้องไปหาเบิ่งก่อน
โอ้ น้ำ ตอนนี้น้ำฝนไหลลง น้ำงามงาม น้ำฝนไหล
ว่าท่านได้หาเห็ดเลยรถติดลมแล้วพี่น้อง เบิ่งทางติล่ะ บ่ทันได้ฮอดป่าเห็ดเลย เอา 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 <laughs> มื่นกระตวดกระตวดเลย มันไปบ่ได้แล้ว ล้อมันบ่มียาง โอ้ มันมีดอก ล้อหน้าบ่ไปบ่ได้แล้ว ติดบังโคลน เอ้ย ดินเหนียวคักค่ะ โอ้ย มื่นล้มเด้อดิ ตาย บ่ทันได้ฮอดเคิ่งทางอยู่ โอ้โห ล้อแม่ <laughs> บ่แม่นมาอยู่รถเล่นติ สิคุ้มค่าบ่ล่ะนี่ ฮะ มาหาเห็ดนี่มันสิคุ้มค่าบ่ล่ะนี่ ให้มันหมานเด้อ ให้ได้เด้อนี่ สมกับมาอยู่รถแน่ เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว บ่แม่นสิมาอยู่รถเล่นซื่อๆ ติล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ล้อทางซาเล้งแหม มันได้สองล้อละได้ดันนะ ไปได้บ่ ไปบ่ได้ก็เอาขึ้นไปแล้ว เอาไปจอดไว้อยู่นั่นก็ได้ ข้างทางนั่น มันบ่มีน้ำแล้วนั่น ทางนั่น
รถบ่มีคนไปได้อยู่
มันติดบังโคลน เบิ่งติล่ะข้างนี่ น้ำมึนทึนเลย ล้อรถใส่บุตร คุณ ได้แกะออกเอา มันติดบังโคลนรถมาบ่ได้
ท่านนี่หาเห็ดเลย
ล้อหน้าบ่สามัคคีเลยล้อหน้าบ่ไปนำ <laughs> กระตูดกระตูดไปอยู่มือนลวดลวดไปอยู่ โอ้ยเนาะ
เอาจอดนี่ละ
จอดนี่ละเอาแอบแอบแน่ฮะอันมีรถเพิ่นมา
ล้อหน้ามันบ่หมุน
ล้อหน้าบ่สามัคคีล้อหน้าบ่อยากไปนำแล้ว ล้อหน้าว่าเมื่อยเมื่อยบ่ไปนำดอกว่าสันว่า
เอามันบ่ขวางทางพอดี
รถเดือนเนาะ
ย่างเอาบ่นั่น
มองฟังมันเป็นทางนี่แหละ
มันเป็นคู่เด้นั่น
พี่ทางพี่มันจะค่อยจะเป็นอันนี้ไปโอ้ย พี่
ฮะ
มันเป็นน้ำพี่
มันเป็นน้ำมาพี่ ย่างไปนำทางพี่แม่ นะคะพี่น้องแม่แม่หาช่วยกันใครเจอดอกเห็ดบ้าง แดดเพิ่งจะออกนะคะแดดส่องอยู่ มันก็เลยปิ้งแสงสว่างแน่จักหน่อยนะคะเอามองหาค่ะมองหาผู้ใดสิตาดีกว่ากันน้อ สิพอพ่อดอกบ่น้อ เห็ดจ้าเห็ดเห็ดอยู่ไหนออกมาแน่ชี้ได้บ่อ๋อย เออ <laughs> พอแต่หยอดใหม่เฮามาหาน้ำมาปลาแล้วบ่ได้แนวนึงเฮาก็ต้องได้แนวนึงนะกะใส่กะตากลับบ้าน บ่พอเห็ดเฮาก็ได้หยอดใหม่กลับบ้านก็ยังดี หยอดงามงามกับหยอดใหม่พ่อใหญ่เสมอยู่ปองใดวะ สงสัยอักเอาเห็ดแล้วพ่อใหญ่เสมนี่ ว่าสิเอาเอ้ยแม่เอามีดมาเอาหยอดใหม่แม่บักยางงาม หยอดใหม่บักยางงามเลยนะ
ออกไปป้องได้มันคือหนาตึกเลย
<laughs> พ่อใหญ่หูหาปองออกบ่ได้
กลับคืน
เข้ามาแล้วหาปองออกเข้าไปเลยนั่นน่ะเข้าไปปองนั่นแล้วก็ออกพุ่นขึ้นพุ่น
โอ้
ไป
ไปหางองเลาะน้ำหมองเธอ
โอ้ยมองนี่มันก็ห้องเลาะน้ำกันละมันซุ่มอยู่นี่
ดินก็ฝนกำลังตก
ฝนมันตกนี่นั่นน่ะ
ชุ่ม โอ้ยกันไม่
เออนั่นละมนนั่นละออกไปนั่นละมันก็เจอนั่นแหละ เอ้ยเห็ดเอ้ยเห็ดอยู่ปองได้ เป็นตาออกจนว่าเนาะ มันซุ่มดีๆเนี่ย นี่ก็เป็นห้องแต่หอมอยู่แม่หอมแต่ว่ามันแนมบ่เห็นดอกเห็ดมันหอมอยู่ ใบใหม่ก็คือกันกับอันเห็ดอโพดค่ะสีเดียวกัน มันก็เลยแนมยาก เอาละฮะออกไปหนีฮะสิไปปองใดวันนี้วะ บ่เดี๋ยว นี่ห้อยเขาหมุนขึ้นไปอยู่นี่มันออกไปหนีมันจะไปออกปองใด <laughs> ได้หลายบ่ เต็มกระตาเลยวะ <laughs> ต้นนี้หยัง ติ โอ้เห็ดทิพย์พี่น้องอุ้ยเป็ดเอาหยดใหม่บ่งใดบ่งที่ว่านั่นตินี่
เออ หยอดใหม่งามงาม
คือก็เอาได้
อุ้ยมันอยู่ในเธอเบอร์เนาะ
เห็ดทิพย์นะคะพี่น้องเห็ดทิพย์เต็มตะกร้าเลยมองดูดีๆนะคะ เห็ดเต็มกระตาเลยเห็ดอยู่ข้ากับบ่ออก โอ้ยเนาะ สากมากกับบ่ให้กันได้กินแน่นอ เห็ดจ้าเห็ด เห็ด เออ ยามเขามาหาจนว่าเขาได้ซาได้ลือติ ยามโตมาละว่า ดอกเดียวก็บ่เห็น หมุนป่าโต โอ้ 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 เอิ้นหาเบิ่ง <laughs> เห็ดจ๋าอยู่ไหน <laughs> ออกมาหาแม่สิลูก ว่าติ มาเร็ว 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 คิดว่าบ่ทันอันนี้ดอก เพราะว่าฝนมันตกมาใส่ ฝนมันตกมาใส่ มันต้องซุ่มแหม มันจั่งสิออกได้แหม มันซุ่มอยู่แต่ยามนั่นแหม มันบ่ทันเอาแหม เอาง่ายๆ บ่ทันฮ้อนแหม มันเลยออกยาก ให้เขาได้ซาได้ลือเฮาแน่นะ มีแต่เฮาซาลือเขาแท้ว่าเขาได้เห็ดหลายเห็ดหลายนี่ ทางนี้คือบ่ได้ให้เขาซาเขาลือแน่ ได้ออกไปนี่ได้เต็มตะกร้าแน่นะ เห็ดหยังกันแนมบ่เห็นพอดอก เห็ดบงเห็ดเบียก็บ่มีพอดอก เออย่างตามก้นกันต่อยๆ นะพี่น้อง <laughs> ได้กะต่ากับไปกะต่ากลับ <laughs> กะต่า เห็ดตื่นกะต่า กะต่างามโพด กะต่าสวย ตะกร้าสวยเกินไปนะคะ เห็ดก็เลยบ่ออก กะต่าออกจนว่าเนาะ ซุ่มจนว่าแหม กลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านแล้ว เด้อ แม่ๆ กลับบ้านกัน คนพ่อใหญ่เสียง คนอ้อย คนแม่สมกลับบ้าน กุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊ก บ่ได้เห็ดพอดอก ได้แต่ยอดไม้ใส่กะต่า ได้ยอดไม้ยอดเดียว ไปแกง แกงสู้กัน เข้าไปแล้ว อุ้มนั่น น้ำ ทางใต้อะเป็นน้ำค่ะ เป็นน้ำข้างล่าง เป็นบวกน้ำ เนี่ย เป็นน้ำนะคะ บ่ทันออกดอก มันบ่ทันเอา อู้ สภาพรถ <laughs> กลับบ้านกันค่ะพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่ๆ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
ครับ บ๊ายบายครับ
ได้เห็ดเต็มกะต่าแล้ว กลับบ้านได้เฮา <laughs> มากะต่าก็ได้กะต่าเนาะ